คำเตือนวีดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาหนุ่มหล่อมาทำเป็นน้ำแข็งใสให้หมดเลย เอาส่วนไหนกันบ้าง เหลืออยู่ส่วนเดียวอ่ะ เอ้ย
ปรบมือสิครับ รออะไร นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด